ครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกๆท่านกำลังอยู่กับวิกฤตโลกและก็วิกฤตโรคนะครับ โควิด สิบเก้า กันอยู่ใช่ไหมครับ ธุรกิจทุกธุรกิจก็ต้องหยุดหมดใช่ไหมครับ มันกระทบหมดเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกท่านว่า ผมก็อยู่ในสถานการณ์นั้นเช่นกัน แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ได้กระทบกระเทือนกับธุรกิจที่ผมทำอยู่เลย อ่า ผมอยากจะบอกท่านว่าในขณะที่ท่านกำลังย่ำแย่นะครับ อ่า หรือว่า อ่า กำลังเจอกับวิกฤตทั้งโลกและก็โรคนะครับ แต่ผมอยู่บ้านมานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะถึงวิกฤตโรค อ่า โควิด สิบเก้า ซะอีก โดยที่ธุรกิจผมก็ไม่กระทบ แล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับ แปลกนะครับ อ่า ที่ว่าธุรกิจผมก็กลับดีขึ้นนะครับ ธุรกิจทุกธุรกิจหยุดหมดนะครับ เพราะอะไรคุณรู้ไหมครับ เพราะว่าผมนะครับใช้มือถือสมาร์ทโฟนนะครับ แค่เครื่องเดียวนะครับ ทำธุรกิจนะครับนี่ ตอนนี้เขาห้ามรวมกลุ่มห้ามประชุมห้ามชุมนุมกันนะครับ อ่า แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า ตอนนี้ผมก็กำลังเข้าประชุมนะครับ พวกเรามาประชุมรวมกลุ่มกันเป็นร้อยกว่าชีวิต เพราะเราทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ เราทำธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ระดับโลกนะครับ ผมมีธุรกิจแฟรนไชส์ระดับโลกนะครับ เพราะว่าผมสามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกนะครับ แม้แต่ประเทศที่ว่า อ่า ไม่มีบริษัทที่ผมทำอยู่นะครับ ตั้งอยู่ก็สามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ วิกฤตโควิด สิบเก้า จึงไม่กระทบเลยนะครับเนี่ยในห้องเรียนรู้นี้ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้เราประชุมกันอยู่จากคนไทยทั่วโลกนะครับ แล้วที่น่าอัศจรรย์นะครับ อ่า ในวิกฤตกลับกลายเป็นโอกาสนะครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ อ่า ผมถามท่านตรงๆว่าในขณะที่ท่านเจอวิกฤต สมมุติว่ามือถือของท่านนะครับ สามารถสร้างรายได้ให้ท่านเดือนละ หมื่นสองหมื่น บาท ท่านว่าดีไหม ในขณะที่ท่านเจอวิกฤต แต่ผมขอบอกท่านนะครับ ว่าถ้าท่านพบโอกาสนะครับ ที่มีคนมอบวิดีโอม้วนนี้ให้ท่านนะครับ ให้ท่านกดถูกใจ อ่า ไม่ใช่นะครับ ให้ท่านกดแชทนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าอยากเรียน อะไรประมาณนี้ แล้วท่านก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้แบบที่ท่านไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลยนะครับ โอกาสนะครับ มันเหมาะสำหรับผู้ที่คว้ามันนะครับ มันเหมาะสำหรับผู้ที่แสวงหา แต่โอกาสนะครับ มันจะกลายเป็นอากาศ และท่านก็ไม่มีสิทธิ์รู้เลยนะครับ ว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่นะครับ เป็นธุรกิจแบบไหนและเขาทำกันอย่างไร ใช้มือถืออย่างเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถสร้างเงินนะครับ มหาศาล ที่เป็นมรดกตกทอดให้ลูก ท่านตายแล้วลูกท่านยังได้รับต่อ แล้วไม่มีใครนะครับที่ทำธุรกิจนี้ ห้า ปี แล้วมีรายได้ต่ำกว่าเดือนละแสน นะครับ ปัจจุบันนี้มีคนที่ทำธุรกิจนี้ ห้าถึงแปด ปีนะครับ ในประเทศไทยมีรายได้ สิบ กว่าล้านต่อเดือนก็มีนะครับ หลายๆแสนต่อเดือน หลายๆล้านต่อเดือนเยอะมาก แต่เขาอยู่กันที่นี่นะครับ นี่คือห้องประชุมนะครับ อ่า เขาเรียกว่า Go to Diamond
ก็ มีสมาชิก ใต้สายงานในองค์กร
อ่า ในนี้นะครับก็มีทั้งด็อกเตอร์นะครับ ตามียายมาตาสียายสานะครับ คนมีความรู้ไม่มีความรู้ นักธุรกิจที่ลงทุนเป็นร้อยล้านในธุรกิจเดิมๆ ก็มาเริ่มต้นเหมือนผมเหมือนคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเอง แล้วคุณจะพบกับบางสิ่งบางอย่าง โลกมันเปลี่ยนนะครับ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะครับ คุณปิดหูปิดตา คุณจะไม่มีโอกาสได้รู้เลยนะครับ อ่า ต้องขอขอบคุณสตีฟ จ็อบส์นะครับ อ่า ที่ทำมือถือนะครับ อ่า มาให้กับทุกคนนะครับ เอาคอมพิวเตอร์นะครับ มายุบ โอเคนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเอง และท่านจะพบกับ อ่า อ่า สิ่งที่เรียกว่าเป็นโอกาสอยู่ในวิกฤตครับผม สวัสดีครับ